สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้พาคุณผู้ชมรับชมบรรยากาศเดินทางผ่านหน้า ตลาดนัดวัดหนองค้อครับโดยใช้เส้นทาง แหลมฉบังมาบเอียงครับเลี้ยวซ้ายเพื่อจะเข้าวงเวียนหนองค้อวิ่งตรงไปก็จะไปท่าเรือแหลมฉบังคู่ขนานมอเตอร์เวย์กรุงเทพพัทยาครับ เลี้ยวซ้าย ผ่านวงเวียนหนองค้อครับ เดินทางเช้าวันหยุดครับวันนี้พาคุณผู้ชมทุกท่านแวะชมตลาด เส้นทางผ่านตลาดวัดนัด วัดหนองค้อครับ บริเวณนี้จะเป็นวงเวียนหนองค้อ การจราจรค่อนข้างติดขัดวันธรรมดา หนองค้อศรีราชาชิดขวาครับ เลี้ยวซ้ายก็จะไปมาบเอียงพนมสารคาม วงเวียนหนองค้อศรีราชาครับชิดขวาก็จะไปศรีราชาไปคู่ขนานมอเตอร์เวย์ วันนี้มีตลาดนัดทุกวันอาทิตย์ตลาดนัดวัดหนองค้อครับตลาดใหญ่ที่สุดในศรีราชา หาก คุณผู้ชมทุกท่านรับชมบรรยากาศเดินทางผ่านตลาดนัดวัดหนองค้อครับเช้านี้วันหยุด รถเริ่มติดสะสมแล้วครับ ตลาดนัดวัดหนองค้อ บรรยากาศวันหยุดครับ พาชมบรรยากาศ ตลาดนัดวัดหนองค้อ ตลาดใหญ่ของศรีราชาชลบุรีครับ ยังไม่แปดโมงเช้าเลย ที่จอดรถแน่นเอียดหมดแล้ว ถนนศรีราชาหนองค้อครับ ถนนเส้นนี้สามารถวิ่งตรงไปถึงคู่ขนานมอเตอร์เวย์กรุงเทพพัทยาได้เลยครับ ตลาดนัดวัดหนองค้อ ตลาดเช้าวันอาทิตย์ครับ จะมีทุกวันอาทิตย์ตลาดใหญ่ เดินเที่ยวตลาดนัดวันหยุดตลาดใหญ่แบบนี้ต้องหาที่จอดตรงที่เขาค่าบริมีค่าบริการจะใกล้ๆตลาด แต่ถ้าไม่มี จอดตาม ข้างทางนี้ก็จะเดินไกลหน่อย ถ้าไม่อยากเดินไกลต้องจอดตรงที่เขารับฝากรถครับ จะเดินเที่ยวสบายๆ หาที่จอดริมทางนี้ก็เดินไกล กว่าจะเข้าไปถึงตลาดกลับมาอีกทีเหนื่อย <laughs> ถ้าไปไปเสียค่าบริการจอด ก็จะอยู่ใกล้ๆตลาดนัด เดินไม่ไกล ไม่ระวังเรื่อง มีรถเราจะมี รอยมีอะไร ถ้าจอดตามถนนแบบนี้ไม่มีรถเฉี่ยวชนนี่ไม่รู้ว่ารถใครเฉี่ยวชนเราก็ รถค่อยๆขยับให้ขยับหาที่จอดรถ ก็เลยทำให้รถติดสะสม เพราะที่จอดรถ น่าจะไม่มีที่แล้ว ริมถนนก็เต็มหมดแล้ว มาตลาดใหญ่ๆแบบนี้ต้องจอดตรงที่เขารับฝากรถ หาไม่ต้องหาที่จอด ถึงที่ก็จอดได้เลย สบายๆ เดินเที่ยวตลาดสบายเลยครับ ถ้าหาที่จอดริมทางเนี่ยต้องเสียเวลาหาที่ ตลาดนัดวัดหนองค้อครับ ตลาดใหญ่ของศรีราชาชลบุรี ทุกวันอาทิตย์ ตลาดใหญ่มาก ที่จอดรถไม่มีที่จอดรถ ข้างถนนเต็มหมดแล้วอ่ะ เลยทำให้รถ ติดสะสมหาที่จอดรถ หาที่จอดรถยาก หลังเจ็ดโมงนี้ก็เริ่มแน่นแล้วรถ หาที่จอดรถยากแล้ว ผู้บ่าวสิคุณภาพขึ้นนะฮะจุบันนะ <laughs> พระเจ้าคือบ่ขามเขาให้ขามก็คือบ่ขามนะจ๊ะ เวลาให้ข้ามก็มาข้ามย้าย รถหาที่จอดไม่มีที่จอดเลยทำให้รถติดสะสมยาว คนเยอะมากตลาดนัดวัดหนองค้อ ทั้งคนทั้งรถ แน่นเอียด <laughs> บรรยากาศตลาดนัดยามเช้าต่างจังหวัดครับ ที่จอดรถเต็มหาที่จอดรถ รถก็เลยติดสะสมไปด้วย ที่จอดรถไม่มีที่จอดรถแน่นหมดแล้ว ตลาดนัดวัดหนองค้อครับ ตลาดมือหนึ่งมือสอง ตลาดใหญ่ของศรีราชาชลบุรี ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ เอาบรรยากาศยามเช้า ตลาดนัดต่างจังหวัดมาให้ท่านผู้ชมรับชมครับ ตลาดนัดวัดหนองค้อครับ หาที่จอดรถกันเลยทำให้ที่จอดรถที่การจราจรติดขัด <laughs> หาที่จอดรถ <laughs> ไม่อยากหาที่จอดรถนานต้องเสียค่าบริการรับฝากที่จอดรถเลยครับง่ายๆ ที่จอดรถเต็มหมด ทั้งซ้ายและขวา รถก็ติดสะสม วนหาที่จอดไม่มีที่จอดรถ <laughs> รถข้างถนนเต็มหมดเลย ทั้งซ้ายและขวาเต็มหมด คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ